ชีดนะครับ นอกจากชีดเขา45 องศานะชีดก็เห็นไหมชีดก็คือส่วนนี้ มาตัดไหมนี่45 องศา
นี่
ยังมีลึงไงลึงตามเห็นไหม
เห็นว่าไปซื้อตรงเบียร์ตรงอะไรมาเนี่ยที่คนเฟรมมันเลี้ยงอยู่ตรงไหนไว้เรา
ลึงตามท้องเห็นไหม จากบ้องมันเนี่ยไปใต้ท้องเห็นไหมมันจะนามตามมาตลอดเขาเรียกว่าลึงตาม เห็นไหมลูกในลึงตามเห็นไหม
อยู่ตรงไหนติดถนน
ลึงตามมา ย้ายลูกไปนิดนึงมาพี่คุยมาทางนี้ มาทางนี้ถ่าย
ว่าไปซื้อตรงหมู
นี่คิด45 องศานะลูก45 องศาปึ๊กมาตรงนี้45 องศาใช่ไหมนี่คิดเขาเรียกว่าชีดนะนี่นะตรงนี้ตรงนี้
มาสองตัวลืม
คราวนี้ก็จะมีลึงตามมาเห็นไหมมันจะไม่ขาด
นี่ผมยังเก็บข้าว
เนี่ยลึงมันจะไม่ขาดเนี่ย
ยังไม่ได้ไป
ลึงมันจะไม่ขาดเห็นไหม
แล้ว
ที่เขาเรียกลึงตามลึงตามเนี่ย
ก็บอกอยู่ว่าเขาจะดีใจแล้วว่าผมเข้ามาถึงมาช่วย
ตามตลอดตรง นี้เลย เนี่ย ลึงตามนี่คือส่วนที่เราต้องดู
ก็ดีแล้ว
ถ้าลึงตามแบบนี้มันสิบ่หัด หัวสิบ่หัด
แล้วก็เขาก็
หัวมันสิใหญ่สม่ำเสมอ
บอกในดวง
ไปดูซุปเปอร์เคนยาเราก็ได้
บอกว่า
ที่มันจะมาตลอดเลย
ไปมันก็
ที่45 องศา
นั่นดู
วิธีดูเด้อ
เดี๋ยวเข้ามา
หลายๆอย่างตัวนี้เป็นต้นแบบได้ เป็นต้นแบบงัวงามได้
แล้วก็เขา จะได้ไม่เจ็บไม่มีเมียนะ
โอเค